สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TNL Caster นะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะมาหาชิ้นส่วน M1117 Guardian นะทุกคน เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่นะทุกคน มันเปลี่ยนที่หาใหม่ ก็มีคนเรียกร้องมาเยอะว่าพี่ชิ้น2อยู่ไหน พี่ชิ้น3อยู่ไหนทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพามาหานะ ก็ดูได้เลยนะทุกคน ก็จะมี4อย่างนะทุกคนให้หานะ เป็นชิ้นส่วนรถของ Guardian เลยคันนี้เลยก็จะอยู่ทั่วแมปในแบบนี้เลยนะโอเค ก่อนจะไปดูนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันก่อนนะทุกคนเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมหาของนะทุกคน โอเค เราก็ไปเริ่มหากันเลยทุกคน โอเค ทุกคนชิ้นแรกนะครับทุกคนจะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน นี่ครับ จะอยู่นะครับข้างๆบ้านสีส้มนะทุกคน ดูรอบๆเลยทุกคน เราก็เก็บชิ้นแรกไปเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันทุกคน นี่นะครับ ชิ้นที่2นะครับทุกคน จะอยู่ แถวๆที่โล่งเลยทุกคน แล้วก็มีบ้านอยู่ทุกคน นี่ดูรอบๆนะครับทุกคน สะพานอยู่ข้างๆนะทุกคน เราก็เก็บไปเลยนะครับ ชิ้นที่2โอเค ไปชิ้นที่3กันต่อเลยทุกคน โอเคทุกคน เราเจอชิ้นที่3แล้วนะครับ จะอยู่ตรงสะพานนะทุกคน นี่ตรงนี้เลยนะ นี่ดูรอบๆนะครับ มีบ้านสีชมพูอ่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเค เราก็เก็บไปเลยนะครับ โอเคไปชิ้นสุดท้ายกันทุกคน โอเคทุกคน ชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคน นี่เราก็เจอชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เป็นป้อมปืนนะครับ จะอยู่นะครับ ข้างๆสะพานนะทุกคน แล้วก็มีแท้งขุดเจาะน้ำมันนะครับ นี่แถวๆนี้เลยนะทุกคน นี่รอบๆนะครับ โอเค เราก็เก็บชิ้นสุดท้ายไปเลยนะทุกคน โอเค นี่เราก็หาของครบแล้วนะทุกคน M117 Guardian นะทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนกับการหาชิ้นส่วน M1117 Guardian รอบที่3แล้วมั้งนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนตลอดเลยไม่รู้เปลี่ยนตอนไหนนะทุกคน ไม่รู้คลิปหน้าจะทำอีกไหมกับการหาเจ้าคันนี้ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ บาย